ต่อคลิปมื้อนั้นส้มผักเสี่ยนอีแม่เด้อ อันสองมื้อแล้ว อัน อันมันเป็นแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันเป็นปานใด อันนี้พอดีกินกับป่นบักอ้ายซิมเอาซิม
เดี๋ยวหา พริก
ให้บักอ้ายซิมให้จ้า ส้มผักเสี่ยนมื้อนั้นถ่ายคลิปให้เบิ่งอะจ้า ผักเสี่ยนอีแม่ปลูกเองเฮ็ดเอง สองมื้อจ้า สองมื้อผ่านไป น้ำน้ำเปลี่ยนหม้อเด้อหม้อมื้อนั้นมันน้อย <laughs> น้ำมันบูมขึ้น แม่เราเปลี่ยนหม้อเป็นหม้อใหญ่ อันเก่านั่นล่ะแต่ว่าหม้อใหญ่เอ้า
มันยังเขียวอยู่เด้มันเหลืองอยู่
ยุ่ง เขียวอยู่อ้ายว่าเขียวอยู่อันนี้ก็บ่ทันได้ส้มปานใดแต่ว่ากินกับ กินกับป่นพอดี
คนเขียวอยู่
มีมีลูกโดดบักอ้ายสิซิมให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งท่า
เขียวปาก
ของแท้บ่ได้ตั๋ว มีลูกโดดพร้อม ใช่ละลูกโดดเพิ่นหูดูบเด้อดูดดูดโดดเบิ่งดูดโดด เอ้า เบิ่งหน้าอยู่ในครัวฮอกแหน่
อืม
ชมดูบ่จักหน่อย
บ่ ผมยังไง
ส้มนิดนึงเพิ่นเอาไปใส่บาตรละจ้ามื้อเช้านี่ เบิ่งหน้าตาหอมหอมเด้นี่
โอ้ย
ส้มผักเสี่ยนผู้ใดมีก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
เผ็ดครับ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดตัวเอาพริกเว้ย
แต่ว่าเราเฮ็ดนัวก็สุดเทียอยู่
นัวเราใส่เกลือหลาย
นัว อืม
อ้ายว่าเฮ็ดนัวอยู่ เอาจ้า คลิปสั้นๆ
ครับ
สุดยอดแล้วอ้ายว่าผ่านแล้วผ่านแล้ว นั่นล่ะจ้า ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังก็สิ ถ่ายอัดลงให้เบิ่งเด้อจ้า
เออนี่น่าไปใส่
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า